ซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ อายะห์ที่ 7 อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่า
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
ความว่าอัลเลาะห์ได้ประทับตาบนหัวใจของพวกเขา การได้ยินของพวกเขา และบนการเห็นของพวกเขามีสิ่งปิดบัง และสำหรับพวกเขาคือการลงโทษที่หนักหน่วง คำอธิบายของอายะนี้ บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา ต่างจากผู้ที่สัจธรรมอิสลามไปไม่ถึงพวกเขา โดยพวกเขาไม่มีโอกาสได้รับรู้หรือได้ยินคำสอนของอิสลาม ซึ่งบุคคลเหล่านี้ถึงแม้พวกเขาจะไม่ได้ประกาศตนยอมรับการเป็นพระเจ้าของพระองค์อัลลอฮ์และการเป็นศาสนทูตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตาม พวกเขาก็จะไม่ได้รับการลงโทษตามที่ระบุอยู่ในอัลกุรอานอายะนี้ พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
ความว่าและเรามิได้ลงโทษผู้ใดจนกว่าจะได้แต่งตั้งศาสนทูตมาประกาศ ซูเราะห์อัลอิสราอายะห์ที่ 15 สำหรับผู้ที่ได้รับรู้ในสัจธรรมแล้วแต่ปฏิเสธ พระองค์อัลลอฮ์ได้ประทับตาบนหัวใจของพวกเขา ดังนั้นแม้ว่าพวกเขาจะได้ยินแต่ก็ไม่เข้าใจ และแม้ว่าพวกเขาจะได้เห็นก็เป็นการเห็นอย่างพร่ามัว ซึ่งไม่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่พวกเขาแต่อย่างใด ซึ่งในอายะห์ก่อนหน้านี้ พระองค์อัลลอฮ์ทรงยืนยันว่าจะเตือนหรือไม่เตือนพวกเขาก็ตาม พวกเขาก็จะไม่ศรัทธา พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
ความว่ามิได้เป็นเช่นนั้น ทว่ามันได้เกิดสนิมบนหัวใจของพวกเขา ในสิ่งที่พวกเขาได้ขวนขวาย ซูเราะห์อัลมุตัฟฟิฟีน อายะห์ที่ 14 นอกจากนี้พระองค์อัลลอฮ์ยังได้กล่าวถึงการประทับตาบนหัวใจ บนการได้ยินและการเห็นของผู้ที่เอาอารมณ์เป็นพระเจ้าเช่นเดียวกัน โดยที่พระองค์อัลลอฮ์ได้กล่าวว่า
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة.
ความว่าเจ้าเห็นไหม ผู้ที่ยึดเอาอารมณ์ของเขาเป็นพระเจ้า และอัลลอฮ์จะทำให้เขาหลงบนความรู้ และทรงประทับตาบนการได้ยินของเขา บนหัวใจของเขา และได้ทำให้มีสิ่งบดบังบนการเห็นของเขา ซูเราะห์อัจญาซียะห์ อายะห์ที่ 23 สำหรับพวกเขาคือการลงโทษที่หนักหน่วง จากการดื้อดึงต่อสัจธรรมที่ได้รู้ ได้ยิน ได้เห็นแล้ว แต่ปฏิเสธ